สวัสดีครับ
ครับ
พบกับรายการคู่หูดูโว
ฮัน อู โอ
อีกแล้วครับท่าน
ฮัน
วันนี้คู่หูดูโว
มานี่ ฮู
จะมาออก ให้เราได้เห็นกันว่า
อา แม่
ชีวิตคนเรานี้ มีแต่คนดิ้นรนหาเบี้ยกัน ธรรมะ ธรรมะครับ
ครับ
วันนี้พ่อจะมาสอนลูกร้องเพลงนะครับ
เอา
ถ้าพ่อจะไปหาเบี้ยที่ซาอุลูกให้ไปไหม
ลุยไป
ให้ไปไหม
ไปครับ
หรือไม่ต้องไป
ไป
ไม่ต้องไปหรอกนะ
ไป
หาที่พัทลุงดีกว่านะ
หาที่ไปลงดีกว่านะ
ได้น้อยก็จ่ายน้อยๆนะ
ครับ
ประหยัดเอานะ
ครับ
ไม่ต้องไปถึงซาอุนะ
ครับ
วันนี้พ่อจะมาสอนลูกร้องเพลง
เพลง
ซาอุดร
ถ้าอุตอนเฮา
ของคาราบาว
เอา
เขียนป้ายไปปักไว้
ไป
บอกคนทั้งหลายว่าอยากขายที่นา
เฮีย
นำทรัพย์สินเงินตราตีตัวเครื่องบินไปหากินแดนไกลจะไปซาอุ เบื่อทำไรไถนาทำได้มาไม่พอได้กิน ครัวลูกเก็บดินกินอย่างที่หนังสือพิมพ์เขาลง บอกเมียรอหน่อยนะอย่าเผลอใจไปมีชู้ จับได้เป็นหน้าดูอยู่หาไม่นานน้องอย่า ขายที่นาได้แล้วเรือบินแจวรับส่งคนงาน จ่ายเงินจ่ายหลักฐานได้ไม่นานก็พาไปขึ้นเครื่องบินจะไปซาอุ เกิดมาเป็นคนจนยามคบคนไม่เคยเป็นต่อ คิดคิดไปใจท้อคนน้อคนยิ่งจนยิ่งเจ็บ เก็บเงินเราไปแล้วเรือบินแจวลงจอดบนลาน บนแผ่นดินอีสานขนานนามว่าซาอุดร ซาอุดีจะแรงจะร้อนละบุปานได้อายก็จะทนจะยอมอดเหล้าเอาเงินสะสมจะยอมข่มใจไม่เล่นไอโลเชื่อพี่เถิดน้องพี่ไม่ได้ร้องเพลงบอกก็เอาเงินใส่กระบอกออกมาเป็นกระบุงเขียนฝากให้น้อง ฝากธนาคาร ขายที่นาได้แล้วเรือบินแจวรับส่งคนงาน จ่ายเงินจ่ายหลักฐานได้ไม่นานก็พาไปขึ้นเครื่องบินจะไปซาอุ เกิดมาเป็นคนจน ยามคบคนไม่เคยเป็นต่อ คิดคิดไปใจท้อคนหนอคนยิ่งจนยิ่งเจ็บ เก็บเงินเราไปแล้วเรือบินแจวลงจอดบนลาน บนแผ่นดินอีสานขนานนามว่าซาอุดร ซาอุดีจะแรงจะล้นละบุปานใดอายก็จะทน จะยอมอดเหล้าเอาเงินสะสม จะยอมข่มใจไม่เล่นไอโล เชื่อพี่เถิดน้องพี่ไม่ได้ร้องเพลงบอกกะเอาเงินใส่กระบอกออกมาเป็นกระบุง เขียนฝากให้น้อง ฝากธนาคาร